The Iconic Star Search จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวอย่างเป็นทางการ เพื่อประกาศการแข่งขันครั้งสำคัญในการเฟ้นหาดาวดวงใหม่ที่มีศักยภาพสู่การเป็นนักแสดงซีรีส์วาย โดยมีจุดมุ่งหมายเดียว คือการสร้างโอกาสเข้าสู่วงการบันเทิง โดยมีเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า 600,000 บาท ซึ่งงานนี้ได้รับเกียรติจากผู้จัด ผู้กำกับ และนักแสดงซีรีส์ชื่อดังหลายท่านเข้าร่วมงาน
โปรเจกต์นี้นะครับวัตถุประสงค์ของการจัดประกวดนะครับก็คือเราเฟ้นหาดาวดวงใหม่นะครับที่จะมาเล่น ในซีรีส์ของเรา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรามีทั้งไมโครดราม่าซีรีส์ดราม่ายูริแล้วก็ภาพยนตร์นะครับฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องนักแสดง 1 2 3 ที่เป็นผู้ชนะเลิศ ทุกคนมีสิทธิ์ได้เล่นซีรีส์ของเราหมดนะครับก็คือได้ร่วมงานทั้งเมืองไทยแล้วก็ต่างประเทศ ฉะนั้นเนี่ยอยากให้มาสมัครกันเยอะๆแล้วก็มาโชว์ศักยภาพ เพื่อเป็นหนึ่งในนักแสดงซีรีส์ของเราครับ
ก็คุณสมบัติตามที่เราระบุกันไว้ก็คือ 18 ถึง 30 น่าจะเป็นช่วงอายุที่เหมาะสมทำไมถึงต้องเลือก เป็นการประกวดผู้ชายก่อน ทั้งที่เรามีซีรีส์ยูริด้วยซีรีส์ดราม่าปกติด้วย เนื่องจากว่า พี่เปียกกับทีมผู้บริหารเนี่ย เล็งเห็นว่าเราจะใช้ เวทีการประกวด The Iconic Star Search เนี่ยเป็นเวทีของการเปิดตัวบริษัทด้วย
ใช่ครับ
จะได้ให้คนรู้จักเราอะไรอย่างเงี้ยฮะคืออาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมพี่เปียกมาแถลงข่าวลอยๆกับพี่หนุ่ม แล้วก็อาจจะมีพี่ถาแล้วก็น้องๆ ซึ่งเป็นนักแสดงอยู่แล้ว มาแถลงข่าวอย่างเงี้ยผู้บริหารไปไหน เดี๋ยวท่านจะมาวันที่เราประกวดรอบ final กันแล้วก็จะเป็นการเปิดตัวว่ามีการจัดประกวดกันอย่างจริงจังเพื่อเฟ้นหานักแสดงกันอย่างจริง
ใช่ครับใช่ครับ
ๆ อย่างเงี้ยฮะทุกอย่างจะเกิดขึ้นแบบ real หมดเลย แล้วก็เป็นอย่างที่พี่ถาบอกไว้ก็คือเราจริงจังกันมาก พี่เปียกจริงจังมากกับโปรเจกต์นี้ แล้วก็ทุกคนก็อย่างน้องขิงเอง พี่ต่อเองทุกคนที่อยู่ในทีมเนี่ยก็ support ทุกคนทุกคนก็ support พี่เปียกเนี่ยครับ
คือด้วยตัวงานของพี่เปียกนะคะ เราจะมีซีรีส์ในหลาย ๆ รูปแบบค่ะ รวมทั้งโฆษณาและอีเวนต์ต่าง ๆ ค่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนมีโอกาส แล้วแต่ว่าใครจะเหมาะสมกับงานไหน
คือเราคุยกันว่าเชื่อว่า น่าจะมีมากมายแล้วก็น่าจะสร้าง ปัญหาให้เรานะในการคัดเลือก <laughs> พอสมควรทีเดียวใช่ครับ แต่ก็คาดหวังว่าที่มาน่าจะใช้ความสามารถของตัวเองนะเพื่อพิสูจน์ตัวตนของทุกคนในการที่จะแพ็กกัน เดินไปข้างหน้านะครับสำหรับโปรเจกต์ต่างๆที่มีอยู่มากมายหลายอย่างนะครับ สู้ๆครับสู้ๆเป็นกำลังใจให้ทุกคน
อย่างนี้เตรียมเขียนบทรอเลยไหมคะสำหรับ
ตอนนี้ขึ้นแล้วเนาะ
นักแสดง
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วครับ
ขึ้นแล้วด้วยขึ้นแล้วด้วยขึ้นรออ่ะฮะ
แต่โปรเจกต์เร่งด่วนนะครับก็คือบ้านเราเรียกว่าซีรีส์แนวตั้งใช่ไหมครับก็คือไมโครดราม่าก็จะคลอดเร็วนี้แล้วครับจริงๆ
รอ
ที่เราตามหา
แล้ว บางทีอาจจะไม่ได้รอนะครับไม่ได้รอการประกวดเสร็จนะครับถ้าเกิดว่าทางเราพร้อมปุ๊บเราก็สามารถหยิบนักแสดงอย่างเช่นน้องๆหรือคนอื่นมาร่วมเล่นได้เลยครับ
แปลว่าโปรเจกต์รออยู่แล้วเพียงแค่รอปั้นดาวดวงใหม่
แล้วอยู่แล้วครับ
จริงๆแล้วอย่างนี้ค่ะเรามีผู้สมัครมาแล้วจำนวนหนึ่งเผลอๆเนี่ยยังไม่ทันขึ้นเวทีพี่ถา
ใช่ครับ
มาร์กแล้ว อย่างเงี้ยค่ะก็ดังนั้นเนี่ยการที่มาสมัครเวทีนี้ถือว่าได้โอกาสมากๆนะพี่เปียกเนาะ
ใช่ครับใช่ครับจริงๆจริงๆแล้วเรายินดีต้อนรับนะครับเพียงแต่ว่าพอจริงๆแล้วเรามีเรื่องของเราอยู่ ว่าเรื่องนี้น้องตรงกับบริบทของเราไหมนะครับถ้าตรงเราก็มาเล่นได้เลยนะครับเราไม่จำกัดว่ามีชื่อเสียงหรือไม่มีชื่อเสียง
และมีแล้วด้วย และมีแล้วด้วย
และมีแล้วด้วย
และมีแล้วด้วยมีนักแสดงมาแล้ว
มานักแสดงก็ต้องมาประกวดด้วยถูกไหมคะ
มาสมัคร มาใช่มาแล้วด้วยค่ะ
มาสมัคร
มีทั้งนักแสดงอยู่แล้วเป็นนักแสดงอยู่แล้วก็มาสมัครครับด้วยครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับโปรเจกต์แรกที่ได้รับโจทย์มานะครับก็คือเราจะเอานักแสดงที่ไม่ใช่แสดงผู้เข้าประกวดที่ชนะนะครับร่วมกับนักแสดงที่มีชื่อเสียงของบ้านเรา
อ๋อ
นะครับก็คือในไทยนี่แหละครับมาเล่นด้วยกัน เพื่อผลักดันให้ซีรีส์มันน่าสนใจยิ่งขึ้น
จริงๆก็อยากจะให้น้องๆผู้ที่กำลังจะเข้ามาสมัครนะครับโชว์ความเป็นตัวเอง แล้วก็ความเป็น character ที่บางทีน้องอาจจะไม่กล้าที่จะโชว์ใคร แต่ว่าสื่อโซเชียลมีเดียสมัยนี้คือมันไวมาก โชว์สิ่งนั้นออกมาความสามารถโชว์มาให้หมด แล้วพวกเราจะคัดเลือกเข้ามา คืออยากจะบอกว่า มันเป็นสิ่งแรกที่พวกเราทุกคนจะเห็นน้องๆจากความสามารถเหล่านี้ที่บางทีน้องอาจจะไม่กล้า ขอให้น้องเปิดใจใช้โซเชียลเป็น แล้วก็พวกเราก็จะพร้อมที่จะคัดเลือกครับผม
ต่องก็ตอนนี้จองเบอร์ใบสมัคร 001 ไปแล้ว กรอกคนแรก
อายุเกินจ้ะอายุเกิน
อายุเกิน เราเล่นนะ
น่าได้อยู่น่าได้อยู่
ขอบคุณครับผม ก็สำหรับตัวต่องมาเอาเป็นเล็กๆ คืออยากให้น้องกล้าเข้ามาก่อนเราจะใช้ความกล้าความฝันของตัวเองให้เต็มที่นะครับ เรามีความฝันเรากล้าเข้ามา เราหลายคนอาจจะมีความกังวลเรื่องเฮ้ยเรามีความสามารถหรือเปล่าเราจะแบบเตะตากรรมการไหมผมเชื่อว่าในทีมตอนนี้เองอ่ะอย่างได้ฟังไป เรามีท่านกรรมการเรามีคุณครูสอนการแสดง มีหลายคนที่จะช่วยพัฒนาน้องๆไปพร้อมๆกันด้วย เพราะฉะนั้นหลายคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นห่วงว่าเฮ้ยเข้ามาเราจะเล่นได้ไหมนะ เราจะแข็งเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเรามีพี่ๆหลายคนที่น่าจะช่วยส่งเสริมแล้วก็ผลักดันกัน เริ่มต้นจากความกล้าก่อนครับก้าวเข้ามาสมัครแล้วก็เดี๋ยวเรามาทำงานร่วมกันในอนาคตครับ
ครับเรารู้สึกว่า ยังมีอีกหลาย ๆ คนมาก ๆ ที่เขามีความสามารถ อาจจะมีความสามารถมากกว่าพวกเราด้วยซ้ำแต่เพียงแต่ว่าเขายังไม่ถูกค้นพบเลยรู้สึกว่าอยากให้ใช้เวทีตรงนี้ครับเป็นเวทีที่คุณจะได้แสดงความสามารถของคุณด้วย เอาความสามารถของคุณอะออกมาให้โลกเห็นครับ คุณอยู่ที่บ้านอะไม่มีใครเห็นหรอกครับ แต่ถ้าคุณมายังไงก็มีคนเห็นคุณแน่นอน วันหนึ่งคุณจะต้อง โตขึ้นแน่นอนครับ
จริงๆแล้วคาดหวังไว้ อยากให้มาเยอะๆนะครับ100 คนก็มาได้นะครับ
ต้องเลือกให้
กรรมการก็คงจะหัวทัวจะปวดใช่ไหม
นะคะ
ก็ยินดีครับมาครับลองดูครับ
ไปนอนด้วยค่ะ
เฉพาะด้านครับเฉพาะด้านที่ตัวเองถนัดครับบางคนอาจจะร้องเพลงเก่งบางคนอาจจะเต้นเก่ง ก็เราก็พิจารณาอยู่แล้วครับจริงๆครับทุกอย่างทุก character ครับ
ค่ะขออนุญาตนะคะ ช่องทางในการสมัครนะคะ เราก็จะมี Facebook นะคะ มี IG แล้วก็เดี๋ยวมี Line Official นะคะ ที่จะแชร์กันในเพจค่ะ
คืออย่างนี้ครับเราจะมีสัญญากลางนะครับสัญญากลางที่เซ็นกับบริษัทแล้วก็ส่วนพี่เลี้ยงหรือผู้จัดการเนี่ยนะครับเราก็ ให้เข้ามาเซ็นร่วมนะครับหรือเซ็นแยกไปให้ทุกคนยังอยู่ในส่วนร่วมของนักแสดงนะครับเราไม่ได้ปิดกั้นหรือว่าเราจะแบบคัดออกหรืออะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนเราเข้าใจว่าทุกคนมีที่มาที่ไปนะครับฉะนั้นเนี่ย พี่เลี้ยงหรือคนที่ส่งเข้าประกวดเนี่ยก็จะมีสัญญาต่างหากนะครับก็คือเซ็นร่วมกันนะครับเป็นที่รับรู้กัน
ฝากให้มีการล็อกมง
อ๋อไม่มีแน่นอนครับไม่มีแน่นอนครับไม่ฝากไม่อะไรนะไม่ฝากไม่ล็อก
ฝากของ
จริงๆมันเป็นเหมือนคู่กับการประกวดเนาะว่าเวทีจะล็อกไหมอะไรอย่างเงี้ย คือ พี่ว่าพี่ถาเตะเราเนาะ
จริง
ใช่ครับใช่
ใครฝากคนเข้าไป
จะโดนไม่ใช่น้อย
นี่ไง
คือโปร่งใสครับโปร่งใสใช่ใช่ใช่
ต้องผ่านด่านพิถาก่อน
อืม
ครับสุดท้ายนี้นะครับก็ อยากให้มากันนะครับ มากันเยอะๆได้ก็ดี เพราะว่า มันเป็นโอกาสของเรานะครับเราคิดว่าสมัยน็อตกับพี่ต๋องมันอาจจะไม่ได้มีโอกาสอย่างนี้ แต่ว่าตอนนี้มันมีโอกาสเปิดกว้างให้กับทุกคนมากยิ่งขึ้นนะครับ อยากให้มาร่วมประกวดกันนะครับแล้วเจอกันในรายการครับ
Meta8News ครบสดทุกข่าว